สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับบ่าวน้อย คนไกลบ้านอีกคือเก่านะพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าทางภาคอีสานหรือว่าฝั่งลาวเด้ออยู่ต่างประเทศเนาะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปของบ่าวน้อยนะพี่น้องเนาะ ว้าพี่น้องตอนนี้ประเทศลาวก็คือเก่านะพี่น้องเนาะบ้านของบ่าวน้อยเนาะน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยป่าเนี่ยเขาประเด็นเลยเนาะพี่น้องเนาะเลื่อนคลิปไปไสก็เห็นเนาะมีแต่คนโพสต์คนหยังอีกอย่างก็น้ำมันอันนั้นนะพี่น้องเนาะน้ำเซขึ้นหนักนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องทาง ฝั่งลาวเนาะบ้านของบ่น้อยนะพี่น้องเนาะตอนนี้ผู้ใดใกล้เซก็ระมัดระวังน้ำแล้วก็เครื่องที่ได้เฮาใช้หรือว่าจังใดเฮาก็ขึ้นไว้สูงนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทุกปีบ่น้อยว่าปีนี้นะอาจน้ำสิท่วมหลายเนาะเป็นบางพื้นที่เนาะอยู่ลาวเนาะใกล้ๆบ้านบ่น้อยก็หนักเนาะพี่น้องเนาะ คือปีวังก่อนนะพี่น้องปีสองพันสิบเอ็ด สิบสองน้ำท่วมมันบ้านสองคอนที่ว่าบ้านใกล้ๆบ่น้อยนี่ บ่น้อยก็ได้อันนั้นพี่น้องรวมมันยังเกาะพี่น้องรวมกำลังแล้วก็ ข้าวสารอาหารแห้งแล้วพี่น้องไปแจกไปจ่ายพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็นครหลวงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ส่งกำลังใจไปให้นครหลวงก่อนพี่น้องตอนนี้หนักเลยพี่น้องนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ อัปเดตล่าสุดใหม่ๆเลยพี่น้องรถบางคันก็เรียบร้อยตายคาน้ำบ่ว่าสิเป็นรถ <laughs> รถจักรหรือว่ารถใหญ่พี่น้องหรือว่ารถมอไซค์พี่น้องร้านรถจักรเนาะบ้านบ่น้อยเนาะบ้านบ่น้อยเรียกว่ารถจักรนะพี่น้องเนาะ <laughs> ทางไทยก็สิเรียกอ่ามอไซค์นะพี่น้องเนาะก็คือแบบ ท่วมหนักจนจูงไปเลยพี่น้องสตาร์ทเครื่องบ่ได้บางคันเนาะรถใหญ่บางคันก็ตายคาข้างทางก็ยังมีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่น้อยสิให้ไปเบิ่งคลิปว่าเป็นจังไดพี่น้องน้ำท่วมอัปเดตล่าสุดในวันที่สิบหกหรือว่าสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะไปเบิ่ง
โอ้ อีกสองคัน
ผู้ประสบภัย
ไงคะนะคะ
โอ้ย อย่าฟ้าวมา ค่อยๆค่อย
ไปเอาโทรศัพท์มีนามา
ๆเออ
แล้วรถรถรถ
<laughs>
ลงเลย ลงสักหน่อยก้าวขึ้นมาเลย
แมนลงอ้าว ลงน้อยหนึ่งนี่เมื่อแล้วนี่
เอา
เอายุยุ
คุณนึงไปจับเข้าอันนี้เออ เอาใส่เล็กไว้บ่ะ ไปไป
โตพี่น้องเอ้ยท่อระบายบ่ทันเนาะ เบิ่งแล้วก็เป็นสงสารอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดแล้วท่อมันระบายบ่ทันเนาะพี่น้องจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบ่น้อยก็ได้มีแต่ส่งกำลังใจได้แม่เนาะให้น้ำน่ะบกไวๆได้แม่เนาะก็อาจสิ ใช้เวลาอยู่พี่น้องถ้าตกข้ามวันข้ามคืนก็อาจสิอั้งอยู่นั่นแหละพี่น้องแฮ่งสิขึ้นกว่าเก่าเนาะถ้าฝนตกเนาะเพราะว่าอยู่ฝั่งลาวตอนนี้อ่าบ่ว่าสิอยู่ทางสวรรค์บ้านบ่น้อยเนาะบ่น้อยก็โทรกลับบ้านมื้อนี้ก็หนักบ่ว่าสิทางปากเซทางซ่องมิกพี่น้องแล้วก็ทางนครหลวงตกตกทั่วลาวเลยพี่น้องตอนนี้หนักที่สุดคือเวียงจันทน์นะแม่เนาะอันดับสองก็คือทางปากเซพี่น้องเพราะว่าน้ำเซกันทางทางปากเซกับทางบ้านอาบ่าวสุกบ่าวน้อยเนาะพี่เนาะก็คือซิวเนาะ เอฟ ซี หลายๆคนที่เข้าไปเบิ่งคลิปอ้ายสุกแล้วก็บ่าวน้อยเนาะพี่เนาะที่เฮ็ดคลิปอยู่บ้านต่างล่างเนาะพี่เนาะบ่าวน้อยก็ได้คุยกันอยู่พี่น้องมีโอกาสสิได้ลงไปลิ้นนำมันบ่าวสุกบ่าวน้อยอยู่พี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นก็ได้เดินทางกันเข้ามาปากเซพี่น้องเอ้ยฝนตกเพราะว่าที่ว่าเป็นสะพานไม้พี่น้องเขาเอาไม้หยังก่อพี่น้องไม้สังไผ่ในเฮ็ดแบบ ยาวๆไปเนาะยามแล้งก็ขี่รถผ่านสบายฐานะนี่พี่น้องเอ้ยใส่เรือแบบเดียวเนาะ เพราะว่าค่าข้ามก็อาจสิ แพงนะพี่เนาะตามเงินเฟ้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำมันก็ขึ้น เงินค่าเรือก็สิขึ้นนะพี่เนาะคันละสิบเออคันละสิบห้าหรือว่ายี่สิบพัน ยี่สิบห้าพันก็ว่ากันไปนะพี่เนาะข้ามครั้งหนึ่งต้องใส่เงินนะพี่เนาะ กลับไปกลับมาอีกเด้พี่น้องซัวไปสิบห้ามาสิบห้าก็เป็นสามสิบพันนะพี่เนาะเพราะว่าขับเรือก็อาจสิบ่กินน้ำมันปานใดนะพี่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งคลิปพี่น้องชาวเวียงจันทน์แล้วน้ำท่วมมื้อนี้สามเทื่อเลยพี่น้องเป็นสามเป็นเทื่อที่สามนี่แล้วพี่น้องเอ้ยเทื่อนี้อาจแฮ่งสิหนักกว่าเก่านะพี่เนาะเพราะว่าฝนตกตอนนี้ก็ยังบ่หยุดลงมิดตลอดเลยพี่น้องถ้าเบิ่งอัปเดตไปวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดพี่น้องว่าสิเป็นจังไดนะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่น้อยอัดคลิปก็ช่วงเวลา อ่า วันที่สิบหกนะพี่น้องเนาะวันที่สิบหกวันหวยออกนะพี่น้องมื้ออื่นก็โอ้ยทางฝั่งไทยเฮากับมื้ออื่นก็เป็นวันอันนั้นพี่น้องเอ้ยวันรวยพี่น้องเอ้ย <laughs> จักสิรวยจักสิจนจักสิกินมาม่าก็บ่ฮู้นะพี่น้องเนาะมื้อใดก็ขอให้ทุกคนอ่าโชคดีมันๆเด้อมื้ออื่นนะพี่น้องเนาะรางวัลใหญ่หรือว่ารางวัลเล็กนะพี่น้องเนาะบ่ได้หลายเอาจักสองตัวก็พอเด้อพี่น้องบ่ได้ซื้อมาม่าบ่ไปหวังหกตัวดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้เฮาคือหวังสองตัวก่อนสามตัวก่อนนะพี่น้องอย่าไปหวังหกตัวเนาะ อันนั้นมันคาดเดาไว้ซื่อพี่น้องเฮาหวังแค่สองตัวก็พอ เพื่อโชคดีก็หกตัวก็ยังดีเนาะรวยไปพี่น้องบ่ได้ถือหกตัวก็นั่นเองเนาะมื้ออื่นก็มันๆเด้อพ่อพี่น้องทุกคนเนาะคนที่เบิ่งคลิปก็ขอให้ เฮงๆรวยๆมื้ออื่น หกตัวสองตัวก็ดี โอเคนะเพียงเนาะบ่หน่อยก็บ่มีหยังหลายนะเพียงเนาะมาอัปเดตอ่าสถานการณ์อ่าน้ำท่วมอ่าทางนครหลวงเวียงจันทน์นะเพียงเนาะใกล้ๆแถวประตูไชแหละพี่น้องเอ้ยหลายๆคนก็อาจสิรู้เนาะพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยบางคนก็บ้าอ่าเพื่อนบ้านเนาะเพิ่นก็ส่งกำลังใจไปช่วยเนาะบางคนก็ยังโจมตีคอมเมนต์อยู่พี่น้องหลายอย่างหลายแนวบ่น้อยก็บ่ฮู้นำดอกพี่น้องบ่น้อยก็บ่อยากเข้าไปยุ่งเรื่องนี้ปานใดเนาะเนาะบ่น้อยก็เฮ็ดคลิปมีแต่ส่งกำลังใจให้ซื่อเนาะพี่น้องสำหรับคนที่ว่าเออที่ว่าเห็นคนลาวเฮ็ดคลิปหลายๆพี่น้องอันนี้ก็บ่แม่นว่าสิมาอ่าพูดถึงยูทูบเบอร์บางคนดอกพี่น้องบางคนก็จักมีหยังพี่น้องเห็นเล็กๆน้อยๆก็เอามาเว้าแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่แม่นว่าบ่น้อยเว้าอ่าเหยียบย่ำใส่ยูทูบเบอร์หรือว่าคนลาวนำกันหรือว่าจังใดเด้อพี่น้องเอ้ยทางที่ดีอะส่งเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าพี่น้องยังสิมาเหยียบย่ำกันนำโอ้เอาไปมาเฮ็ดให้กันผิดกันซื่อๆพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์จังซั่นจังซี่ก็เอาไปลงแหละคอมเมนต์จังซี่กันก็เอาไปลงเลยพี่น้องเอ้ยบ่น้อยเห็นคลิปโอ้หลายเนาะหลายคนเนาะพี่น้องเนาะว่าจังซั่นจังซี่และโจมตีกันไปจังซี่มาเอาไปมาสิบ่จบสิ้นจักเทื่อพี่น้องก็สิปาตอกปาคำแล้วก็ไปกันอยู่ตลอดเอาไปมาเรื่องพื้นหลังก็เล่ากลับมากลับมาเอาไปมาแล้วเอากันอยู่นี่แหละพี่น้องในคอมเมนต์เนาะโอ้พี่น้องดราม่ากันยับเลยเนาะน้ำท่วมเวียงจันทน์บางคนก็อัปเดตบ่ว่าเออส่งกำลังใจให้คนไปซอยบ่ว่าให้คนไปซอยส่งกำลังใจช่วยให้น้ำมันลดไวๆเฮาถึงโตเฮาบ่ไปเฮาส่งกำลังใจไปก็พอพี่น้องบางช่องก็โอ้ยพูดซะแล้วว่านี่ว่าคนไทยไร้น้ำใจจังซั่นจังซี่ก็ถูกอยู่พี่น้องแต่มันก็ทางที่ดีอะบ้านเจ้าของหรือว่าเมืองเจ้าของถ้าเจ้าอันยังสิอยากกลับบ้านหรือว่ายังหยังก็นั่นแหละเจ้าก็เฮ็ดไปเนาะตามยูทูบเบอร์เนาะหรือว่าใดๆพี่น้องบ่แม่นว่าสิห่วงแต่ยอดวิวอย่างเดียวก็รักษาตัวเจ้าของนำพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เพราะว่าสักครั้งหนึ่งชีวิตเจ้ามาทำงานเจ้าต้องได้กลับบ้านคือเก่าพี่น้องถ้าเจ้าบ่กลับบ้านเจ้าสิไปอยู่ไสเนาะพ่อแม่เฮาก็ยังอยู่ฝั่งนั้นนะพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปก็ต้องเซฟตัวเองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ่น้อยก็ฝากเตือนยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะบ่แม่นว่าน้ำท่วมก็ยังสิไปซ้ำเติมจังซั่นจังซี่มันก็บ่แม่นแนวเนาะพี่น้องเนาะบ่น้อยก็บ่แม่นบ่อยากเว้าดอกพี่น้องเอ้ยเห็นแนวนั้นก็บ่น้อยก็เบิ่งคลิปอยู่เด้อพี่น้องแต่ละช่องแต่ละใดเนาะก็เห็นอยู่ทางที่ดีอ่ะส่งเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นแรงใจให้กันพี่น้องให้น้ำมันลดหรือว่าให้ผ่านพ้นไปเร็วๆเนาะจังได๋ก็วิกฤตน้ำท่วมนครหลวงนะพี่น้องเนาะบ้านเดียวกันเราก็ต้องให้กำลังใจกันนะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่น้อยก็พูดผิดประการใดหรือว่าบ่น้อยพูดบ่ถูกต้องหรือว่าคำใดบ่ดีบ่น้อยก็กราบขอโทษขออภัยเนาะบ่น้อยบ่ว่าสิหมิ่นประมาทช่องใดหรือว่าจังใดนะพี่น้องบ่น้อยก็มาให้กำลังใจทุกคนแหละพี่น้องเอ้ยทางที่ดีเฮาน่ะให้กำลังใจกันดีกว่าพี่น้องอันนี้บ่น้อยบ่ฮู้เด้อเรื่องพื้นบ้านเรื่องอันแบบว่าเออโจมตีกันจังซี่บ่น้อยอันนี้บ่น้อยบ่โอเคบ่น้อยบ่แนะนำไปทางนี้นะพี่น้องเนาะบ่น้อยก็มีแต่ส่งกำลังใจหรือว่าเหตุการณ์คลิปรีวิวเนาะหรือว่าประเทศไทยเป็นจังไดเฮาก็มาเบิ่งเนาะมาเฮาก็ศึกษาไปพี่น้องว่าหม้องใดเป็นตาไปหรือว่าจังใดนี่พี่น้องเฮาก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยทุกคนต้องมีกำลังใจ ช่วยเหลือกันต่อกันหรือว่าเป็นกำลังใจให้ต่อกันถึงตัวเราบ่ไปเราก็ส่งกำลังใจเนาะให้พี่น้องฝั่งนั้นสู้ๆเขา เมื่อได้เห็นเพื่อเขาได้เห็นคลิปหรือว่าพี่น้องเขาได้เห็นคลิปเขาก็สิดีใจนะเพื่อเราบ่ไปเราก็ เอาน้ำใจไปช่วยก็พอแล้วนะพี่เนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ไหนก็สิขอตัวลาเด้อพี่น้องขอกล่าวว่าสวัสดี